มา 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 ผู้ใดสิกินแกงผักหวาน พู้นน่ะ แกงใหม่ๆ ฮ้อนๆ เผ็ดๆ นัวๆ ใส่ปลาย่างเด้ ปลาย่างพี่น้อง ซิมนำข้อยบ่ หอมว่าซั่น หอมฮอดบ้านหมู่เจ้าบ่ หอมฮอดบ้านหมู่เจ้าบ่ มา มากินนำกัน ซุมกันกับข้อยเด้อ เดี๋ยวสิตักปลาให้เบิ่งดูพู้นน่ะ เบิ่งดูตอนปลาย่าง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ ตาแซ่บบ่ ข้อยหิวข้าวแฮง ข้อยลืมเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ลืมคัก <laughs> ลืมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำว่าเป็นตาแซ่บส่ำใด ใส่ผักขานำ ใส่ผักอีตู่นำ ใส่ปลาแดกนัวๆ โอ้ย แซ่บหลาย พู้นน่ะ ผักกะ ไข่มดแดงกับแม่เป้งก็บ่มี ถ้าใส่มดแดงกับแม่เป้ง โอ้ย สุดยอดกว่านี้ พู้นน่ะ จักหน่อยมีแม่เป้งกัน ใส่เห็ดบ่แซ่บเด้อ มันบ่เข้ากันเลย มันต้องปลาย่าง ไข่มดแดง แม่เป้ง กันเบิ่ง ข้อยสิตักออก หิวข้าวขนาดเลย มา มากินเป็นหมู่กันนี่มา กินข้าวผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าล่ะ มา พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ กินข้าวผู้เดียวมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวผู้เดียว กินข้าวผู้เดียวก็แซ่บ ขอแต่ว่ามีแกงผักหวานใส่ปลาย่าง โอ้ย เสียดายไข่มดแดง เสียดายแม่เป้งเด้ มันบ่มี มันนานมีเนาะ พี่น้องเฮาฮู้จักอยู่ดอกแม่เป้งเนาะ แม่เป้งไข่มดแดง ฮู้จักอยู่ดอกมั้ง บ่ฮู้จักแต่ไทกรุงเทพฯ <laughs> อะไรนะ แม่เป้ง ว่าสิว่าได้ติ โอ้ย ข้อยก็บ่จักคำตอบ <laughs> ไทกรุงเทพฯ มันสิถามว่า อะไรนะแม่เป้ง ไข่มดแดงก็พอรู้อยู่หรอกว่าติ อะไรนะแม่เป้ง <laughs> แม่เป้งก็คือแม่มดแดงนั่นล่ะ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ แม่พญามันบ่ฮึ เอิ้นบ่เป็น บ้านเฮาเอิ้นแต่แม่เป้ง บ่จัก บ่มีคำอธิบายเลยเนาะ ผู้ใดฮู้จักคำอธิบายก็บอกข้อยมาแหน่เด้อ <laughs> คอมเมนต์มาบอกข้อยแหน่ ข้อยบ่รู้จัก หาคนกรุงเทพฯ เพิ่นบ่รู้นำเฮา อะไรแม่เป้ง ว่าติว่า โอ้ย ข้อยก็อุกนำ <laughs> ข้อยก็อุกนำเพิ่น เพิ่นฟังเฮาบ่ออก <laughs> บัดผู้เฮาฟังเพิ่นออกเบิดทุกแนวเด้ <laughs> โอ้ย หัดเรียนภาษาตุข้อยแหน่เนาะ ไทกรุงเทพฯ ก็ได้ มันบ่เว้ายากดอก แต่หมู่ข้อยก็ฟังออกภาษาหมู่เจ้าอยู่ ผู้ใดไทคนกรุงเทพฯ เพิ่นรู้จักแม่เป้ง คอมเมนต์มาบอกข้อยแหน่เด้อ ข้อยบ่จักคำสิตอบ ข้อยก็รู้จักแต่แม่เป้งแหละ แม่เป้ง สิว่าจั่งใดเนาะ บ่จักคำว่า แปลบ่ถูก โอ้ย แซ่บคัก แซ่บคัก ทั้งแซ่บ ทั้งนัว ทั้งเผ็ด เค็มบ่ต้องว่าดอก ย้านพี่น้องบ่ซิม <laughs> บ่เค็มดอก เว้าเล่นซื่อๆ <laughs> แซ่บอย่างคักเลยล่ะ โอ้ย ไว้แค่นี้ก่อนเด้อ ข้อยก็หิวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยกินข้าวจักคำก่อน แค่นี้ล่ะ